โอเคครับ วันนี้นะฮะ จะมาสุ่มเกียร์รองเท้า ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ มาลุ้นกัน เพชรมีอยู่ 1,200 สุ่มได้ 6 ครั้ง ว่ารองเท้าจะออกไหม แต่ก็สุ่มไปเยอะแล้วแหละ เริ่มเลย ไปดูโอกาสออกดีกว่า โอกาสออก 20 0 จุด ดูนะ อันนี้มันมี 0.20 นะ โอ้ว้าว แต่ว่าดูแล้วน่าจะได้อยู่มั้ง อันนี้มาแบบไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะ ทรงนี้ ใช่ไหม โห ไม่ใช่ว่ะ กด 1 กด 2 กด 3 4 5 6 7 ครั้งที่ 8 ว่ามา ต้องออกแล้วแหละ 5 อันรวด 6 อันรวด ตุ่ม 7K ว้าว รองเท้ามาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เกียร์เกิน ถ้ามันออกว่าจะสุ่มตัวนี้ด้วย วันนี้วันสุดท้ายแล้วอะ ขอเถอะ มาเถอะ ได้ไหม รองเท้า โห โอ้โห อันนี้เจ็บ เจ็บเลยเนี่ย เจ็บเกิน โอ้ บางคนนะ เขาสุ่มแค่ 40 เพชรเขาก็ได้แล้ว แต่คนคนนั้นไม่ใช่เราไง โห เฮ้ย ออกเฉย แต่เป็นปืนไรเฟิล รองเท้า มา 1 นะฮะ แต่ไม่ใช่รองเท้ามา 2 ครั้งสุดท้าย รองเท้า รองเท้ารองเท้า รองเท้ารองเท้า ขอเถอะ จงมา รองเท้าว่าไง รองเท้าว่าไง รองเท้า หู หู โห โห เกียร์เกิน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กดเผลอ กดที่เผลอซะเมื่อไหร่ นี่แหละครับ สูตรนี้เอาไปใช้นะ รับรอง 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 โอ้โห อีกสอง ท้อว่ะ โอเคครับ ขอลาไปก่อนเท่านี้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเรา ดูงี้มาสุ่มอันนี้ยังจะมีโอกาสเยอะกว่า ผิดหวังว่ะ